ดีครับ <coughs> FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูแนวทางฮานอยกันนะครับ วันนี้เข้า 22 นะครับ วันนี้ ประจำวันที่ 7 เข้านะครับ เข้าเต็มๆนะครับ 2 ตัวเลยนะครับ <coughs> ก่อนจะชมคลิปก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ <coughs> ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ ก่อนจะชมคลิป ก่อนจะชมตัวเลขนะครับ ก่อนจะเปิดตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ วันที่ 9 นะครับ 9/11 นะครับผม 9/1164 นะครับ ทับ 64 นะครับ เด่นนะครับ เด่น 8 เด่น 9 นะครับ วิ่ง 7 วิ่ง 1 นะครับ วิ่ง 7 วิ่ง 1 นะครับ เลขวิ่งของเรามีเด่น 8 นะครับ เด่น 8 เด่น 9 นะครับ แล้วก็วิ่ง 1 วิ่ง 7 นะครับ มาดูกันทีละตัวเลยครับ เลขก็จะมี 17 นะครับ 17 นะครับ 14 นะครับ 14 นะครับ 37 นะครับ 54 นะครับ 54 แล้วก็ 83 นะครับ 84 นะครับ ก็ 85 นะครับ 86 นะครับ 86 นะครับ ก็ลงมาอีกนะครับ ก็จะมี 67 นะครับ 69 นะครับ 95 97 นะครับผม ที่เน้นๆก็จะมีครับ แล้วก็เบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลนะครับ 00 นะครับ 88 นะครับ ก็ 99 นะครับ เลขเน้นนะครับ เลขที่เราเน้นนะครับ จะเน้นตัวเน้นนะครับวันนี้ <coughs> ตัวเน้นก็มี 95 นะครับ 95 เน้นๆนะครับ 84 นะครับ 84 นะครับ 86 นะครับ แล้วก็ 14 นะครับ นี่นะครับ ตัวเน้นๆนะครับ แล้วก็ 37 นะครับ 4 ตัวนะครับ 5 ตัว ตัวเบิ้ลก็กัน 99 นะครับ แล้วก็ 00 นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ